บอกลูกมันให้เบิ่งพี่น้องเด้อ แม่ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
แม่ก็ตามไปตามไปหาเรื่อยๆเรื่อยๆหาเรียกหา เอิ้นหา ก็ไม่เห็นตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหาก็ไปเห็น
อืม
เขานี่แล้ว
อืม แต่ทีนี้ทำยังไงอะคะ
มันนี่ทำยังไงแม่
เอาลงไม่ได้สิ
ก็ไปกอดเรียก
อุ้มเออ
นางนาง
เออ
ทำยังไงก็บ่ได้เนาะก็เห็นยังไงก็บ่ได้
เออ เออ
เอิ้นหาสาวบ้าน
เออ
ก็ สักพักหนึ่งล่ะ
ก็มีคนมา
ก็เห็นผู้ซอยเขาเดินมา
อ๋อ ผู้ช่วยตามไปเหรอคะ หรือว่าอยู่แถวนั้น
ผมจะออกไปนาพอดีเห็นแกร้องอยู่
อ๋อ
ช่วยด้วยช่วยด้วยบอกว่า ลูกแกจะผูกคอตาย
อืม
ผมว่าอยู่ไหนอยู่ไหนนู่นนู่นไปชี้ผมก็ไปแล้วก็เห็นคือว่านั่น
อืม
เห็นก็ถูกแล้วตายแล้ว
ตอนที่แม่ไปอุ้มโจมนี่ลูกยังมีดิ้นมีหยังบ่
แล้ว
นิ่งแล้วบ่
ลิ้นก็ออกปากก็อาตุ้มหัวปากก็เต็มหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม
นี่ก็แค่นั้นครับ ตอนนี้
แต่เห็นผู้เดียว ตอนไปเห็นน่ะแม่เห็นผู้เดียว
จ้าเห็นเดียว
อ๋อ
เห็นแล้วก็ห้องให้โวยวายเอิ้นชาวบ้าน
ผมออกไปเจอพอดี
ก็เอิ้นชาวบ้านสักพักหนึ่งก็บ่มีผู้ใดเข้าไปกับแม่ก็เป็นลมแม่ก็ขานออกมา
เห็น
แม่
อืม
ไปพอดี
ขานออกมาจากคือบ้านนั่นมาหอดซ้ำนี่แหละแม่ก็เป็นลม
อืม
แม่ก็ล้มลงอยู่นี่แม่ก็เลิกให้
ก็ผมเห็นพอดีกัน
ก็พอดีเห็นผู้ซอยเขาเดินมาก็ว่าช่วยแน่ซอยแน่ซอยแน่ลูกข่อยผูกคอตาย
อืม อ๋อ ก็ออกจากที่เกิดเหตุมาใช่ไหมเออผู้ช่วยก็ไปเจอพอดีแต่หลังจากนั้นก็เรียกมูลนิธิเรียกอะไรแจ้งผู้ใหญ่อ่า
จ้า จ้า จ้า
ไม่แค่ขอความช่วยเหลือ
อืม
ก็เรียกขอคนช่วยเหลือกับพอดีพอผู้ซอยเขาอยากมาพอดี ก็ซอพ่อซอยเอ้ยซอยแน่ซอยแน่คุณลูกข่อยตายแล้วลูกข่อยตายแล้ว ลูกข่อยผูกคอตายแล้ว
อืม
จากจุดที่เพิ่นบอกมันก็ใกล้แต่ผมก็เนี่ยก็แล่นหาคือกันก็ <laughs> ย้ำมันอยู่ต้นไหน
อื
<laughs> ต้นไม้มันก็หลาย
ม อืม ทีนี้มูลเหตุจูงใจล่ะ
เป็น
อืม
ก็
ทำไมทะเลาะอะไรกับใครปะ
ไม่มีนะ
กับแฟนกับลูกกับสามีกับครอบครัว
ประมาณ
อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะแม่ก็บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นอยู่พูด
ไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้แม่ก็บ่ฮู้
อ๋อ อยู่หมู่13ใช่ไหม
จ้า
อยู่บ้านสามีใช่ไหม
จ้าไม่ได้อยู่นี่กับแม่เขาเขาไปทำมาหากินอยู่บ้านสามีเขา จ้า
ไม่รู้เลยเหรอ เหตุเกิดจากอะไรทำไมเขาน้อยใจอะไรหรือเปล่ามีอะไรไหม
บ่ฮู้จ้าบ่ฮู้
เขาเคยทะเลาะในครอบครัวบ่เคยตกลงไม้ลงมือตบตีกันบ่
บอก บ่ฮู้
อืม
แม่อยู่พี่เพิ่นอยู่พูนแม่ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นทะเลาะอิหยังกันแม่ก็บ่ฮู้ แต่เพิ่นมาบางเทื่อเพิ่นก็มากินข้าวแม่ก็ถามเขาก็บ่เคยเว้าหยังให้แม่ฟัง
อืม
ก็เข้าใจเรื่องราวแต่คราวนี้ เดี๋ยวพอ ต่อจากนี้มาเนี่ยท่านนายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอเนี่ยท่านมอบมาก็คือหนึ่งก็คือมอบปลัดอำเภอนะคะมอบทางเกษตรนะคะแล้วก็มอบทางพชนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานจากสสอสสอก็คือสาธารณสุข นะคะลงมาแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้รับประสานจากทางพมจ นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาให้ลงมาทุกภาคส่วนเลยเพื่อที่จะมาพูดคุย เพราะว่า เรามองว่า
แต่
คุณยายเนี่ย ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะเพราะดูจากสภาพแล้วดูจากความเป็นอยู่เนี่ยก็คือยากไร้เนาะค่ะก็
ถ้าเขามาบ่นให้แม่ฟังอยู่ครั้งหนึ่งว่าไปทำงานบ่ได้ก็บ่ได้เงิน แล้วก็ เป็นจังซี่ก็ไปไสก็บ่ได้
ทำไมอะคะยังไง
ก็นี่แหละเป็นอันนี้แหละ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินใช้ว่าลูกบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน
สาเหตุที่สมคิด
สาเหตุที่สมคิดเนี่ย
จะทำร้ายตัวเองเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ก็คันนี้แหละ เขาเคยบ่นให้แม่ฟังแค่นี้แหละ
คือไปทำงานกับแฟนแล้วก็ไม่ได้ตังค์อย่างเงี้ยค่าแรงของสมคิด
อ่ะแล้วไปทำงานที่ไหนทำไมไม่ได้ตังค์
ทำงานก็แฟนเป็นคนรับเหมาเงี้ย
ทำงานทั่วไปนี่แหละแฟนเขาพาไปทำงานก็
ก็ แฟน สมคิดนี่ก็เป็น
รับจ้าง
คนทำงานด้วยอย่างเงี้ย เวลาก็ได้แต่ค่าแรงเวลาไปขอจริงก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คือ
ใครเป็นคนเก็บตังค์แล้วเนี่ย
ก็
สามีกันเหรอ
แฟนเขานั่นแหละ ค่ะ เขาก็น้อยใจ
อ๋อน้อยใจ
แต่เขาเป็นลูกจ้างกันหลา
ตึมเอาเก้าอี้มานั่งไว้บ่ต้องยืนเว้าดอกเอาเก้าอี้มานั่งเว้า
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็
อืม
เดี๋ยว
เราไม่เคยพาไปหาหมอ ถูกไหมเพียงแค่เรารู้สึกว่าน้องเขา ไม่ปกติใช่ไหม อาจจะพัฒนาการช้าอะไรประมาณนี้ไหม
อายุหลายปานใด
อยู่25
ฮะ25
ไปหลายมัน
จ้ะเออพศ
อายุไปหลาย
35
อ๋อ
พศ35มันเท่าไหร่ 25
บ่เต็มร้อยมันก็ไปตามภาษามัน
มีบัตรประชาชนบ่
มี
มีอือๆ
จ้ะ ใส่บัตรประชาชนอยู่ไหนไปเอามาไปอยู่ใส่ไปเอามาหมอ
เห็นบ่ล่ะ
ไปเอาบัตรประชาชนมาหมอ
มันก็รู้ซ้ำมันรู้ล่ะมันก็
อืม
กับ บ่รู้แน่บ่รู้แน่
ไก่ไข่อยู่สองตัวแล้วครับเนาะ ตอนนี้ว่าผมคิดว่าจะซื้อหัวอาหารไก่
อือฮึ
เสริมกระสอบหนึ่งนะแต่จะนำเรียนท่านอำเภอ
เออให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่ง
อีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะมองเห็นก็คือ ถ้าปลูกผักนี้ ถ้าไม่กั้นไว้ไก่เอาไปกินหมดแล้วเนาะ
ครับครับ
ถ้ามีผักไอ้ยางรถยนต์พลิกแล้วมา
จ้ะ
ตั้งไว้นะครับผู้ใหญ่ให้ไก่สัก3-4กระถาง
อืม
พอได้เก็บกินนะครับเนาะได้อยู่
อืม
เฮ็ดทุกปีก็ปลูกทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้ไม่
ภายในบริเวณ ครับ สั่งจากบ้านอวอยครับหมู่24ครับผม
ได้ปลูกเลย
สูงสิกันบ่ขังไก่กินเก่า
ครับ
จ้ะปลูกทุกปีเองแต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูก
มันต้องเอาไปสูงคือตั้งในเสดานล่ะ
ใส่ไอ้ตอใหม่ก็ได้เนาะสำหรับยางรถยนต์ครับ สองอย่างเนี่ยครับตอนที่มองเห็นครับ
ก็คือทางเกษตรนะคะเกษตรก็จะมอบความช่วยเหลือหนึ่งก็คือหัวอาหารให้ไก่หนึ่งกระสอบ
ในบ้าน ครับ ให้ไก่ไก่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก
เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งผักกาดอะไร
ผักบุ้งผักกาดนะคะ
ครับผม
คุณยายได้เมล็ดมาแล้วคุณยายก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะปลูกพากันปลูกนะพาน้องพาอะไรปลูก พื้นที่มันยังมีอยู่นะคะมันมีไก่มันมีผักมันก็ยังโอเคอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของพช
พชเดี๋ยวทางนี้ก็จะมาดูในเรื่องของอาชีพเสริม
นะ
ส่งเสริมเกี่ยวกับอาชีพของผมเดี๋ยวจะมาดู
ก็คือเดี๋ยวจะส่งเสริมเรื่องอาชีพแต่ว่าจะต้องมีการคุยอีกทีนึงว่าคุณแม่ทำอะไรได้บ้างคนในครอบครัวทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ต้องขอเลยนะว่าถ้าพชมาแล้วคุณแม่ต้องให้ความร่วมมือนะเพราะว่าเวลาเขาให้อาชีพเนี่ยมันสามารถทำได้เรื่อยๆมันไม่ได้เหมือนให้เงินให้ทองนะ ให้เงินให้ทองคือมันใช้แล้วหมดไปแต่ถ้าเขาให้อาชีพให้เกษตรให้ผักให้พืชต่อเนี่ยมันสามารถทำกินได้ตลอด นะคะเดี๋ยวถ้าเขามาแนะนำอะไรคุณแม่เนี่ยก็ต้อง คุยเรื่องของพชด้วยนะจ๊ะ